บรรยากาศคอนเสิร์ตอีหลาค่ะ ค่ะน้องๆทีมงานก็จัด จัดโต๊ะเก้าอี้ท่า เอฟ ซี หน้าเวทีค่ะ งานเริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ห้าโมงฮอดสิบเก้านาฬิกาค่ะนี่ทีมงานน้องๆก็จัด บรรยากาศค่ะ คุณ คุณ คุณฝากดูโทรศัพท์เลยนะ ฝากโทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยวถ่าย ทีมงานก็จัดเวทีอยู่ค่ะ นี่ บรรยากาศพื้นปูนค่ะอย่างดีเลยค่ะพี่น้อง มาซื้อของแล้วมาเบิ่งคอนเสิร์ตนำกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ช่องอะไรกระบอกไก่วะช่องอะไรไม่รู้
สวัสดีค่ะลูก
มันอยู่เท่าที่นับมันประมาณร้อยห้าสิบตัวเองนะ
วันนั้นที่นครราชสีมาแน่นมาก
วันนี้น่าจะแน่น
วันนี้น่าจะแน่น ตอนนี้บ่าวเดชก็ร้อนนะครับ ไม่ใช่ไม่ร้อนนะ ครับเป็นยูทูบเบอร์ ร้อนร้อนแต่ก็ทนให้ดูอีกรอบนึงครับสวยมากครับ ที่กว้างนะกว้างไกลมาได้เลยครับ
เวทีต้อนรับอีหลาหน่อยค่ะ พื้นที่สะดวกสบายลานจอดรถ โอ้ จอดได้หลายค่ะคุณน่ะ ถนนติดถนนเลยค่ะพี่น้อง มีเก้าอี้จัดเก้าอี้ให้ เอฟ ซี นั่งค่ะพี่น้อง เรามาช็อปแล้วก็มาเบิ่งคอนเสิร์ตค่ะพี่น้อง น้องคะขออนุญาตถามหน่อยงานเริ่มกี่โมงนะคะ
เริ่มห้าโมงค่ะ
ห้าห้าโมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะห้าโมง ถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
ถึงทุ่มหนึ่ง
น้องอุ๋งอิงมาขึ้นประมาณห้าโมงนิดๆค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีแล้วก็มีมีเขาเรียกอะไรนะ
จับฉลาก
มี จับฉลาก
ใช่ มีรางวัลกว่า
ร่วม
อ๋อ
ร้อยห้าสิบรางวัล
ร่วมเล่นเล่นกิจกรรมจับ
อ๋อ
ใช่
ฉลาก
จับฉลาก
มีรางวัลเงินสดด้วย
ลุ้นรับรางวัลลุ้น
ค่ะ
ค่ะ
รับรางวัล
อ๋อค่ะมามาจังหวัดใกล้เคียงก็มาทันใช่ไหม
ใช่ ใช่ มาทันค่ะตอนนี้ยังทันอยู่ใช
หนองคายนี้ ยังทันอยู่ใช่ไหมอ๋อ
่ค่ะรีบๆมาให้กำลังใจน้องเยอะ
พื้นปูนพร้อมพี่น้อย พื้นปูนสะดวกสบายบ่ฮ้อ่
ๆใช มีเก้าอี้ให้เรียบร้อยค่ะ
น่ะมีเก้าอี้ให้เรียบร้อยบริการดีค่ะเถ้าแก่น้อยค่ะขอบคุณนะ
เรียบร้อยค่ะมากันเยอะๆนะคะ
ค่ะนี่ค่ะบรรยากาศหน้างานค่ะ
ใช่ น้ำกลุ่มและกำลัง แล้วเขาเตรียม
ยังอะค่ะ
น้อยน้อย
ไปยัง เดี๋ยวนะค่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี อยู่ตอนนี้แต่งหน้าอยู่ครับพี่แอนจี้แต่งหน้าให้สิครับ
ได้แล้วได้แล้วผู้บอกได้แล้ว
ได้ไป
ได้แล้วไปซื้อแล้ว
นั่นเท่าไหร่ไปซื้อเท่าไหร่
ไปซื้อมาหรือยังคะ
ซื้อแล้วค่ะ
โอ้ดีค่ะได้ได้ได้แล้วได้แล้ว
ใช้ใช้บัตรบัตร โอ้ย
ซื้อซื้อเท่าไหร่นะ
มาจากอันคะซื้อมาจากอัน
ซื้อมาจากบาทนี่
ซื้อมาร้อยค่ะเอิ้นเก้าสิบเท่าไหร่บาทเก้าสิบสองบาท
โอ้ได้คูปองมาชิงโชคนำค่ะนี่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 เป็นพี่น้องพี่น้องนี่
แมนค่ะตอนนี้โปรโมชั่นค่ะไผมาซื้อ
โปรโมชั่นนี่เห็นบ่
โปรโมชั่น
เถ้าแก่น้อยในร้านจักบาทก็ได้ก็ได้บัตรไปเลย
นี่ค่ะ รุ่นรุ่นรุ่นรับ
รุ่นรุ่น
ใช่รุ่นรับ
อืม
น้องๆ
ค่ะ
เพิ่น
อิ่มอิ่มเทาะ
อันนี้เพิ่นให้แม่เพิ่นให้แม่
จ้าอันนี้แถมแถม
ของแถม
ฮะ
จ้า
อันให้แม่ซิมให้แม่ซิมค่ะนี่แซ่บค่ะแม่ซิมแล้วมันแซ่บร้านก็มัก
อ๋อ อ๋อ อ๋อแต่ชิงโชคทั้งสี่เนาะ
ค่ะ
เพื่อ
สี่ใบค่ะ
อิ่มอิ่มด้วยอร่อยด้วยได้ลุ้นโชคด้วยค่ะพี่น้อง
เอาเอา ที่ที่ไปย้อนเดี๋ยวนี้เร็ว เอาแม่ฝากไว้ย้อนเนี่ย
มาค่ะเดี๋ยวหนูไปย้อนให้
แล้วฉีกจังเดียวบัดนี้
เอาได้หางบัตรไปนะ
นี่ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้นะคะ อันอันไปใหญ่เก็บไว้
ไปย้อนไปบัดนี้เอาบ่
เดี๋ยวแม่แม่เอานี้ไว้เดี๋ยวเวลาของอันมันเหมือนเลยของแม่เฮ้ยมันสกปรกนะแม่
นี่ก็จะไปซื้อเหมือนกันจะมาชิงโชคเหมือนกันชิงโชคชิงโชค
จิงโจ้จิงโจ้โอ้ยยันยันแม่เนี่ยค่ะ
เพื่อเป็นเพื่อเป็นเศรษฐีเนาะ
ไหม ไปห้าเอิญซื้อแม่ไม่ใช่ได้แม่หุ่นเด็ก ขายของมา
นี่ค่ะ มาเบิ่งคอนเสิร์ตได้ลุ้นโชคพร้อมค่ะ แม่นบ่ค่ะ แถมอีกอีกโอ้โหว้าใจดีแถมอีกค่ะนี่เห็นบ่
ค่ะผู้ใดผู้ใดมีหางกับแถมอีก
ขอบคุณค่ะ อันเอาเมื่อ
ของแม่ของแม่มีสี่อันบางอันแม่ก็ได้สี่
โอ
อันแม้ว
เถ้าแก่น้อยแถมฟรีด้วยจุจุใจด้วยจุใจเลย
เอาเมื่อเอาเมื่อเอาเมื่อให้ร้าน
โอ้ใจดีค่ะเถ้าแก่น้อย แจกอย่างเดียวค่ะเจ้าค่ะ
แจกอย่างเดียวค่ะ
<laughs>
แม่ ร้านก็มา เอาเมื่อให้ร้าน
ค่ะบรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องเริ่มเริ่มสนุกกันแล้วค่ะ
อย่างมันมีเวลาเปล่าไปอยู่
ผู้ใดอยู่จังหวัดใกล้เคียงหนองคายนี่มาได้เลยค่ะทันเลยค่ะน้องอีหล่าขึ้นห้าโมงนิดๆค่ะมื้อเมื่อกี้เจ้าหน้าที่น้องๆทีมงานเพิ่นบอกว่าอีหล่าจะขึ้นประมาณห้าโมงค่ะ เออซื้อขนมได้บัตรลุ้นลุ้นลุ้นรางวัล บรรยากาศค่ะคือกำลังเริ่มคึกคักค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าห้าโมงก็จะไม่มีแดดแล้วนะคะ ห้าโมงอาจจะบ่มีแดดแล้วค่ะ แดดก็จะอ่อนๆประมาณอ่อนๆนะคะพี่น้อง สวัสดีคุณน้อยจ้ะ <laughs> เอาคุณหน่อยคือบ่มาคุณหน่อย